สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันครับเริ่มต้นด้วยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยฮะเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อสองหงแดงลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเสมอกับไบรตันไปสองประตูต่อสองนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านแพ้กับเชลซีไปศูนย์ประตูต่อสามแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแพ้กับคริสตัลพาเลซไปศูนย์ประตูต่อสองเบอร์ลี่ครับเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปสามประตูต่อหนึ่งวัตฟอร์ดแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสามมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเอาชนะโคโลนไปสองประตูต่อศูนย์ยูเนียนเบอร์ลินครับแพ้กับไบเยิร์นมิวนิกไปสองประตูต่อห้าเลเวอร์คูเซ่นครับแพ้กับวอล์ฟบวกไปศูนย์ประตูต่อสองฝ่ายบวกเอาชนะไกเทอร์เฟิร์สไปสามประตูต่อหนึ่งอาร์เมเนียเบเลเฟลแพ้กับไมน์ศูนย์ห้าไปหนึ่งประตูต่อสองและไอถัดแฟรงก์เฟิร์ตเสมอกับอาร์บีไลป์ซิกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับอตาลันตาเสมอกับลาซิโอสองประตูต่อสองเวโรนาเอาชนะยูเวนตุสไปสองประตูต่อหนึ่งและโตริโนเอาชนะซามโดเรียไปสามประตูต่อศูนย์ลาลิกาสเปนสี่คู่เมื่อคืนนี้ครับเอลเช่แพ้กับเรอัลมาดริดไปหนึ่งประตูต่อสองเซบีย่าเอาชนะโอซาซูน่าไปสองประตูต่อศูนย์บาเลนเซียเอาชนะเบียริลไปสองประตูต่อศูนย์และบาร์เซโลนาเสมอกับอาบาเลสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งลีกเอิงสองคู่ครับเมตเสมอแซงเอเตียนหนึ่งประตูต่อหนึ่งและโอลิมปิกลียงเอาชนะลองไปสองประตูต่อหนึ่งศึกรีโวไทยลีกเมื่อวานนี้ครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี แพ้กับขอนแก่นยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสี่เชียงใหม่ยูไนเต็ดแพ้กับ บี จี ปทุมไปหนึ่งประตูต่อสามประจวบ เอฟ ซี ครับแพ้กับนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสองและโปลิศเทโรเปิดบ้านเอาชนะลีโอเชียงรายไปสามประตูต่อสองปิดท้ายด้วยศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีกสองครับราชประชา เอฟ ซี เสมอกับเกษตรศาสตร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งระยอง เอฟ ซี เอาชนะขอนแก่น เอฟ ซี ไปสามประตูต่อหนึ่งอุดรธานี เอฟ ซี เอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และจ่าฝูงอย่างช้างเจ้าเกาะตราด เอฟ ซี ครับเอาชนะชัยนาทฮอนบิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับก็ฝากทุกท่านดูแลตัวเองช่วงนี้ด้วยนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกาจะคลายล็อกดาวน์แล้วนะครับเราจะเปิดประเทศแล้วก็ฝากทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะฮะ Subscribe และสั่นกระดิ่งครับเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดคลิปนี้จากทางช่องเรา ทุกวันเลยครับ